สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูใจแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบการเรียนลำดับการเรียงลำดับจำนวนนะคะ การเพิ่มขึ้นหรือลดลงของตัวเลขแล้ว รอบนี้นะคะครูจอยจะมาทำให้ พูดคุยกันนะคะ ให้เด็กๆเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยครูจอยใช้ตารางร้อยนะคะ ตารางร้อยเป็นยังไงนะคะ ในการหาค่าต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถใช้ตารางร้อยในการเปรียบเทียบในการหาได้จะได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ว่าอย่างเช่นเป็นชุดตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ตารางร้อยนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แนวแนวตั้งสิบช่อง แนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบช่อง แล้วเรามาแยกออกเป็น ช่องย่อยๆต่างๆได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยช่อง แล้วใส่ตัวเลขกำกับลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยช่องนะคะ เราสามารถใช้ได้ยังไง ถ้าอย่างเช่นอ่ะครูจะกำหนดให้ดีกว่า เวลาใช้มันจะได้ง่ายครูจะให้ตรงนี้เป็นด้านซ้าย มุมนี้เป็นด้านขวา ครูจอยอยากรู้ ว่าเด็กๆรู้ไหม ครูจอยขีด ช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้ แล้วให้เด็กๆบอกครูจอยได้ว่าตัวเลขที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม มีตัวเลขอะไรบ้าง โดยครูจอยกำหนดให้เด็กๆอ่านจากซ้ายไปขวา นะคะ อ่านจากด้านซ้ายไปขวา เด็กๆก็จะเห็นว่าตัวเลขที่เริ่มต้นก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เห็นไหมคะ เด็กๆอ่านจากซ้ายไปขวาก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่านจากซ้ายไปขวานะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าตัวเลขมันเป็นยังไงคะ มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง นะคะ เรานะคะอ่านตัวเลขจากซ้ายไปขวา ในแนวเดียวกัน ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แบบรูปของตัวเลขตัวนี้ที่ครูจอยกำหนดให้เด็กๆอ่านจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ลองดูนะคะว่าเด็กๆจำได้ไหม ครูจอยให้เด็กๆอ่านจากช่องตัวนี้กำหนดตัวเลขให้ แล้วให้เด็กๆอ่านจากซ้ายไปขวา ก็คือตัวเลขที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด เห็นไหมคะครูจอยไม่ได้กำหนดตัวเลข ข้างบนหรือข้างล่างครูจอยอยากกำหนดตัวเลขตัวนี้ในแถวแนวเดียวกันตรงนี้ให้เด็กๆอ่าน แล้วเด็กๆก็อ่านไปตามจากซ้ายไปขวา เด็กๆจะเห็นได้ว่าจำนวน สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง นะคะอ่ะเราลองมองดูกันก่อนครูจะกำหนดเหมือนเดิมเลยซ้ายขวากำหนดช่องตัวเลขให้เด็กๆอ่านเหมือนกัน แต่รอบนี้ครูจะกำหนดให้เด็กๆอ่านจากขวาไปซ้าย นะคะขวาไปซ้ายตัวแรกก็คือห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกแล้วก็ห้าสิบห้า นะคะเด็กๆเห็นได้ว่าตัวเลขห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า เป็นการอ่านจาก ขวาไปซ้ายของตารางร้อยในแนวเดียวกันนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ หนึ่ง นะคะลดลงทีละหนึ่งนะคะดูนะว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าครูจอยให้อ่านตัวเลขชุดตัวเลขตัวนี้ อ่านในแนวเดียวกันด้วยนะจากขวาไปซ้ายตัวแรกก็จะเป็นเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่เด็กๆจะได้เห็นได้ว่าเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ตัวเลขเหล่านี้จะลดลงทีละ หนึ่ง เห็นไหมคะง่ายไหมคะถ้ามีตารางร้อยมาให้เด็กๆดูเราไม่ต้อง คิดแล้วเราไม่ต้องไปใช้การเปรียบเทียบก็ได้ถ้ามีตารางร้อยเด็กๆสามารถ ตีกรอบในจำนวนที่ครูจะกำหนดให้แล้วหาคำตอบได้เลยนะคะว่า ถ้าเพิ่มขึ้น ในแนวเดียวกันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเราต้องอ่านจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกันนะ ถ้าลดลงเราต้องอ่านจากขวาไปซ้ายเห็นไหมคะเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งครูจะกำหนดให้เป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่าง อ้าวไม่ใช่ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมแล้วนะครูจะกำหนดให้เป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัวเลขที่ครูจะให้อ่าน อยู่ในเนี้ยครูจะตีกรอบสี่เหลี่ยมให้ละ แล้วก็ครูจะให้อ่านจากข้างบนลงข้างล่าง ก็คือยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วก็หกสิบเด็กๆจะเห็นได้ว่ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอ่านจากด้านบนลงด้านล่าง มันเป็นยังไงคะมันเพิ่มขึ้นทีละสิบ นะคะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเห็นไหมคะเขาเพิ่มขึ้นทีละสิบ อ่าลองดูก่อนครูจอยให้อ่านชุดตัวเลขอยู่ตรงกลางเลยนะคะอ่านจากบนลงล่าง ก็จะได้เป็นสามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าเด็กๆจะเห็นได้ว่าชุดตัวเลขของสามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าเป็นชุดตัวเลขที่ เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นทีละสิบ สามแบบสามแบบแล้วนะอ่ะอีกแบบนึงนะคะจากบนลงล่างเหมือนกันครูจะกำหนดให้ตรงนี้ละ อยากให้เด็กๆบอกชุดตัวเลขของตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะคะแต่รอบนี้ครูจะกำหนดให้เด็กๆอ่านจากล่างขึ้นข้างบน ก็จะเป็นเก้าสิบสี่ แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่ ห้าสิบสี่ เห็นไหมคะเด็กๆอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนชุดตัวเลขก็จะเป็นเก้าสิบสี่ แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่และห้าสิบสี่เด็กๆอ่านจากล่างขึ้นบนเด็กๆจะมองเห็นได้ว่าค่าของตัวเลขเป็นยังไงคะ ลดลงทีละสิบ เห็นไหมคะ เราอ่านจากล่างขึ้นบนลดลงทีละสิบ ถ้าเราอ่านจากบนลงล่างเพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะ อ่านจากซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง อ่านจากขวามาซ้ายลดลงทีละหนึ่ง ตอนนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสิบอ่ะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะครูจอยกำหนดให้ตรงนี้ นี่รู้ตัวเลขอะไร แล้วครูจอยให้เด็กๆอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบน เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบเจ็ด เด็กๆจะเห็นได้ว่าเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสิบ เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบเจ็ด เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสิบนะคะะเราลองมาดูเด็กๆจำได้ไหม เมื่อกี้ครูจะกำหนดด้านซ้ายด้านขวา แล้วให้เด็กๆอ่านจากซ้ายไปขวา ในให้เด็กๆอ่านจำนวนที่ครูจะตีกรอบให้จากซ้ายไปขวาที่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ จะเป็นการอ่านจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ แต่ถ้าครูจอยให้เด็กๆอ่านจากขวามาซ้ายของชุดตัวเลขที่อยู่ในแนวเดียวกันเหมือนกันนะคะ จะเป็นการลดลงทีละหนึ่งนะคะ แล้วถ้าครูจอยให้เด็กๆอ่านจากด้านบนลงด้านล่าง ก็จะเป็นชุดตัวเลขที่เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นทีละสิบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูจอยให้เด็กๆดูในตารางร้อยแล้วครูจอยให้เด็กๆอ่านจากด้านล่างขึ้นด้านบนจำนวนเหล่านั้นจะเป็นยังไงเอ่ย จะเป็นชุดตัวเลขที่ลดลงทีละสิบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในแถวในแนวเดียวกันนะ ส่วนระบุตัวเลขตรงไหนเป็นตัวเลขอะไร โดยถ้าเราไม่เรียงกันจะเป็นยังไง แล้วเราจะพูดคุยกันในคลิปถัดไปนะคะ ในรอบนี้เราพูดถึงตารางร้อยในการอ่านในแนวเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอ่านจากซ้ายไปขวาเป็นการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง จากขวามาซ้ายเป็นการลดลงทีละหนึ่ง จากด้านบนลงด้านล่างเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสิบ อ่านจากด้านล่างขึ้นด้านบนเป็นการลดลงทีละสิบนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านในตารางร้อยบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะสามารถนับเพิ่มหรือนับลดได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วเราค่อยพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ